กลับมาพบกับอีกหนึ่งตำนานกับเครื่องยนต์ของ Toyota รหัส UZ ก็สำหรับเครื่อง UZ นะครับหรือว่าบ้านเราที่เรียกติดปากก็คือ UZ นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เลยนะฮะเครื่องยนต์ V8 สูบนะครับซึ่งยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็น 1UZ นะครับก็ 1UZ ก็มีประวัตินะครับ3 generation ด้วยกันนะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้นะครับตระกูล UZ เนี่ยตั้งแต่ปี 1989 นะครับไปจนถึงปี 2013 เลยนะครับที่ลากใช้กันมานะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 8 สูบนะครับ 32 วาล์วนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานทนทานนะแต่ว่าด้วยกาลเวลาแล้วก็ด้วยยุคสมัยนะครับจึงทำให้เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับโดนปลดประจำการไปนะครับในปี 2013 นะครับก็ขอย้อนความนิดนึงนะครับสำหรับรหัสเครื่อง UZ นะครับซึ่งมีขนาดถึง 4,000 ซีซีนะครับในยุคแรกเนี่ยก็คือโดนพัฒนามาจาก Toyota เนี่ยครับเพราะว่ายุคสมัยก่อนเนี่ยก็คือใช้ CC เป็นหลักเนาะ CC ที่ใหญ่นะครับสร้างพละกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงม้าแรงบิดให้กับเครื่องยนต์นะครับซึ่งตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยนั้นนะครับที่ต้องการเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงๆนะครับแล้วก็ใช้งานเสถียรทนทานนะครับเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็คือราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับจึงเอา CC เข้ามาแทนที่สมรรถนะเรื่องอื่นนะครับจึงทำให้บล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับโดนพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับมันออกแบบมาได้ดีมากนะครับซึ่ง 1UZ เนี่ยติดนะครับ10 เครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับในยุคนั้นนะครับเพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องความทนทานนะครับแล้วก็รอบเดินเบาของเขานะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเคยดูโฆษณาเก่าๆนะครับเครื่อง UZ UC เนี่ย สามารถนำแก้วไวน์นะครับวางลงบนเครื่องนะครับแล้วก็สามารถเดินเครื่องนะครับน้ำในแก้วเนี่ยนิ่งมากเลยนะครับก็ จะเห็นได้ว่านะครับการพัฒนาของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยทำมาได้ดีนะครับลองไปเปิดดูโฆษณาเก่าๆได้นะครับในรถ Lexus LS ต่างๆนะครับก็จะมีโฆษณานะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับผมขอเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับรหัส 1UZ-FE นะครับ 1UZ-FE เครื่องยนต์ขนาด 4,000 ซีซีนะครับหรือว่า 4.0 ลิตรนะครับ V8 32 วาล์วนะครับถูกพัฒนามาในช่วงแรกนะครับให้กำลังแรงม้าไม่มากนักนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เริ่มต้นการพัฒนาในช่วงแรกนะครับใช้ทีมวิศวกรเยอะมากนะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้นะครับรวม100ชีวิตนะครับกว่าจะสร้างเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับให้ออกมาได้นะครับแล้วก็ช่วงต้นขอบอกก่อนช่วงต้นเนี่ยจะได้แรงม้าประมาณ256แรงม้านะครับส่วนแรงบิดเนี่ย345 นิวตันนะครับแล้วก็ช่วงต่อมานะครับ 1995 ได้รับการอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ลูกสูบเองนะครับหรือว่าก้านสูบต่างๆนะครับมีน้ำหนักเบาลง รวมไปถึงระบบฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ องศา camshaft ท่อร่วม ID ต่างๆนะครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์ทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น map sensor นะครับเซ็นเซอร์อากาศเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยอัปเกรดใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งจากการพัฒนาดังกล่าวนะครับส่งผลให้เจ้า 1UZ-FE นะครับจากแรงม้านะครับอยู่ที่ 256 แรงม้านะครับทำให้แรงม้าตัวใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 261 แรงม้านะครับรวมไปถึงแรงบิดด้วยครับแรงบิดนี่ก็ได้ที่ 365 นิวตันนะครับมีการปรับปรุงครั้งที่ 2 ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ Toyota ยังพัฒนาต่อเนื่องนะครับไปจนถึงปี 1997 นะครับได้มีการนำระบบนะครับวาล์วแปรผันนะครับหรือว่า VVT-i นะครับใช้มาตั้งแต่ปีนั้นเลยนะครับ 1997 นะครับระบบวาล์วแปรผันในวาล์ว ID นะครับทำให้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับเข้ามาเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะของ Toyota นะครับและได้นำมาติดตั้งในเครื่องยนต์ UZ ด้วยนะครับจากการปรับปรุงวาล์วนะครับทำให้แรงม้าเนี่ยโดดไปถึงนี่เลยฮะ300 แรงม้าครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 410 นิวตันเครื่องยนต์ของ Toyota ตัวนี้ลงตัวแล้วนะครับก่อนที่จะนำมาประจำการในตัวรถยนต์นะฮะจากการพัฒนาดังกล่าวนะครับส่งผลให้เจ้าเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับได้ทั้งพละกำลังนะครับความนุ่มนวลความประหยัดนะครับถึงทำให้ Toyota นะครับนำเจ้า 1UZ-FE ตรงนี้นะครับนำมาวางประจำการในรถ Lexus LS 400 นะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่า Toyota กับ Lexus เนี่ยเราคือเครือเดียวกันนะครับจริงๆเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ Toyota พัฒนาเครื่องยนต์ให้กับ Lexus นี่ก็เป็นเรื่องไม่แปลกนะครับซึ่งบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่มีขนาดใหญ่นะครับแน่นอนว่าใช้รถที่มี sizing ที่ใหญ่นะครับแล้วก็ทาง Toyota เองนะครับได้มีความตั้งใจนะครับการพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแน่นอนว่าการวางลงในรถนะครับก็รถเนี่ยก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่นะครับเป็นรถที่พรีเมียมหน่อยนะครับทางห้องโดยสารและห้องเครื่องยนต์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพื่อรองรับเครื่องยนต์ V8 นั่นเองนะครับก็คือยุคแรกๆก็วางลงในรถที่เป็นรถพรีเมียมนะครับตัว Luxury หน่อยก็คือตัว LS 400 นะครับซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับตลาดอเมริกานะครับแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยพัฒนามาอย่างดีนะครับแล้วก็รูปลักษณ์การออกแบบของ LS 400 ในยุคแรกก็ดูพรีเมียมทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารที่กว้างนะครับแล้วก็อรรถประโยชน์ในรถเนี่ยถือว่าให้มาอย่างจัดเต็มนะครับแล้วก็มีอีกอย่างนึงคือหัวใจของเขาเองนะครับ 1UZ-FE นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับนิ่งนะครับเงียบใช้งานดีนะครับในยุคนั้นนะถือว่าเครื่องบล็อกขนาดนี้ได้ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ 2UZ-FE นะครับผมขออนุญาตเรียกตามคนไทยพื้นฐานเลยนะครับ 2UZ นะครับบล็อกนี้นะครับได้รับการพัฒนามาจาก 1UZ นะครับแต่ว่าในการพัฒนาปรับปรุงในครั้งนี้นะครับก็เพื่อตอบโจทย์นะครับรถที่มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับก็คือเป็นรถอเนกประสงค์นะครับหรือว่ารถกระบะขนาดใหญ่นะครับซึ่งเครื่องยนต์ดังกล่าวนะครับมีการขยาย CC นะครับจาก 4,000 cc นะครับมาเป็น 4,700 cc นะครับจะเห็นได้ว่าขนาดเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็การพัฒนาเนี่ยจะเน้นไปที่แรงบิดมากกว่าแรงม้านะครับซึ่งยุคแรกๆนะครับแรงม้าที่ประจำการอยู่ใน 2UZ เนี่ยจะอยู่ที่ 275 แรงม้าครับแรงบิดก็ อยู่ที่ 427 นิวตันนะครับที่ 3,400 รอบนะครับซึ่งการพัฒนาเครื่องยนต์ 2UZ-FE นะครับซึ่งจะกลับด้านกันเลยนะครับกับเครื่องยนต์ 1UZ นะครับซึ่ง 1UZ เนี่ยพัฒนามาในรถเก๋งนะครับรถหรูนะครับส่วนมาถึง 2UZ เนี่ย Toyota ยังขาดนะครับเครื่องยนต์ที่เหมาะกับรถอเนกประสงค์นะครับอย่าง SUV ใหญ่ๆนะครับอย่างพวก Land Cruiser ต่างๆนะครับก็ได้พัฒนาเครื่องยนต์บล็อกนี้ขึ้นมานะครับซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะตัวก่อนเนี่ย 4,000 นะครับตัวนี้ 4,700 นะครับก็คือ CC ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแรงม้านี่อาจจะน้อยลงนะแต่ได้แรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ275 แรงม้าที่ 4,800 รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิด 427 นิวตันที่ 3,000 รอบนะครับบล็อกนี้จริงๆแล้วใช้กันหลายรุ่นนะมันจะมีรุ่นที่เป็น VVTi รุ่นปกติอีกนะครับก็วางประจำการอยู่ในรถยนต์หลากรุ่นนะครับเป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยก็มีเห็นกันอยู่บ้างนะครับแต่ด้วยขนาด CC ที่ใหญ่แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันนี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็คนไทยจะนิยมเครื่อง L มากกว่านะครับกับสมัยก่อนก็คือเครื่องดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2UC เนี่ย V8 4.7 ลิตรนะครับใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะเหมาะกับรถที่แบบเป็นรถตะวันออกกลางบ้านเขาน้ำมันถูกเนาะก็เลยไม่เหมาะกับตลาดเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในเมืองไทยก็ใช้งานน้อยนะครับในยุคแรกๆนะครับก็มีวางกันบ้างเพราะว่าราคาเชียงกงมันค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็นำมาวางในตัว Hilux Tiger นะครับ Sport Rider Sport Cruiser พวกนี้นะครับนำมาวางตรงนี้ก็คือนำมาติดแก๊สนะครับเพราะว่าพื้นฐานตัววาล์วเขาดีนะครับมาต่อกันที่เครื่องยนต์รหัส 3UZ-FE นะครับ V8 เหมือนเดิมนะครับพัฒนามาจาก 2UZ นี่แหละครับแต่ว่า CC เนี่ยได้รับการลดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวบล็อกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับจากที่ 2UZ เนี่ยก็จะใช้บล็อกเครื่องยนต์ที่เป็นเหล็กนะครับเน้นใช้งานสมบุกสมบันนะครับการใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเหล็กหล่อเนี่ยจะทนทานมากกว่านะครับแต่ข้อเสียของเหล็กหล่อก็คือน้ำหนักสูงนะครับน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านำมาวางในรถปัจจุบันเราเน้นประหยัดน้ำมันเนาะอยากให้รถเนี่ยเบานะครับก็เลยพัฒนานะครับบล็อกนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คืออลูมิเนียมนะครับทั้งตัวฝาสูบทั้งตัวเสื้อสูบนะครับของ 3UZ เนี่ยก็กลับมาใช้อลูมิเนียมเหมือน 1UZ นะครับน้ำหนักเครื่องก็เลยเบาลงนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว CC ด้วยนะครับ CC เนี่ยเหลือที่ 4.3 ลิตรนะครับก็คือ 4,300 CC นะครับตัวแรงม้านะครับให้ตั้งแต่ตัวแรงม้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะตั้งแต่ 290 แรงม้านะครับลากยาวไปถึง 305 แรงม้าเลยนะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับที่เป็นระบบวาล์วแปรผันนะ มันจะมีรุ่น standard รุ่นวาล์ว VVTi นะครับ 290 แรงม้าไปถึง 305 แรงม้านะครับ ส่วนตัวรอบเครื่องยนต์นะครับที่แรงม้าสูงสุดก็จะอยู่ที่ 5,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดเนี่ย 440 นิวตันเมตรนะครับที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ เครื่อง U เนี่ยมันมีดีอย่างนึงก็คือรอบเครื่องยนต์ต่ำนะ แต่ให้กำลังสูงนะครับ ก็ตั้ง 8 สูบเนาะ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ขนาดนี้แม่ ในปัจจุบันนะผมเห็นหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็น 1UZ 2UZ หรือ 3U นะครับนำมาติดตั้งนะครับเทอร์โบเข้าไปนะครับ ก็ทำให้แรงม้าเนี่ยโอ้โหพันตัวก็มีนะฮะจริงๆแล้วเครื่องรหัส U นะครับก็จะมีคู่แฝดอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเครื่อง UR นะครับพื้นฐานเดียวกันเลยนะครับเครื่องยนต์ลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันครับต่างกันที่รหัสแล้วก็ต่างกันที่ ตลาดของเขานะครับ ตลาดเอเชีย หรือว่าตลาดอเมริกาก็ใช้เรียกแตกต่างกันนะครับกำลังแรงม้าต่างๆ ระบบหัวฉีดต่างๆครับระบบการวางเครื่องยนต์ต่างๆ ก็เหมือนเครื่องยนต์ UC หรือว่า UZ นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับยุคแรกเนี่ย 1UZ เนี่ยผลิตออกมาเพื่อวางในรถหรูหราเนาะแล้วก็ 2UZ เนี่ย มีการพัฒนานำมาวางลงในรถยนต์อเนกประสงค์หรือว่ารถกระบะขนาดใหญ่นะครับ รวมไปถึง 3U ด้วยนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ในรถอเนกประสงค์เป็นหลักนะครับ พวก Land Cruiser ต่างๆนะครับ พวก Lexus ต่างๆนะครับ ก็ในปัจจุบันยังพอหาได้นะ ตามร้านเชียงกงต่างๆ ยังพอหาได้อยู่ แล้วก็ราคาก็ยังพอจับต้องได้นะครับ แต่ว่าด้วยยุคด้วยสมัยทุกวันนี้นะ ราคาน้ำมันขนาดนี้ก็ อยู่ที่ความชอบนะ ใครชอบ ใครอยากอนุรักษ์เอาไว้ อยากได้ยินเสียงนุ่มๆของเครื่อง V8 นะครับ ก็ ลองดูครับ ลองมา วางกันในรถดูนะครับ ก็สามารถดัดแปลงปรับปรุงนะครับ พัฒนาแรงม้าไปถึง 500 ไปถึง 1,000 แรงม้ายังได้นะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้นะฮะกับตระกูล U นะครับ แล้วก็ part หน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับ ผมจะมีเครื่องยนต์อะไรมาพูดกันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็อยากทำตัวนี้ต่อนะ UR นะครับ มีหลายบล็อกเหมือนกันที่อยากเอามาพูดนะครับ ต่อยอดจาก UZ นะครับ อยากให้ทำเครื่องยนต์บล็อกไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง โตโยต้าไดมอนด์ ออโต้ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ part หน้ามาต่อที่เครื่องยนต์อะไรรอติดตามครับ